ฝรั่งรักเรามาก แต่เราเลือกฝรั่งที่เรารัก จึงลำบาก อ่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่เขารู้จักกับฝรั่ง คือ คือจริง ๆ แล้วน้อง ๆ สาวไทยที่ว่ามาอยู่ต่างประเทศเนี่ย อันนี้เราไม่ว่ากันน้อง ๆ ที่ เอ่อ ทำความรู้จักกับฝรั่งในแอปหาคู่หรืออะไรเงี้ย ฉะนั้น ไอ้เรื่องว่าจะผ่านฝรั่งมาคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ อันนี้เราไม่ว่ากัน เรื่องแบบนี้ น้องเขาก็คบฝรั่งหลายคน ก่อนที่จะผ่านไปถึง เอ่อ เดตกันเนี่ยนะ น้อง ๆ เขาบอกว่า น้องเขาบอกว่า ก่อนที่จะถึง ถึงขั้นเดตกันเนี่ย น้องเขาก็ทำความรู้จัก เอ่อ เขียนกันไปเขียนกันมา ก็ติดต่อกันไปติดต่อกันมาหลายคน ถึงเวลาที่ไปเดต ก็เลือกเดตกับฝรั่งสองคนนี้ คนหนึ่ง คนแรกเลยนะ คนแรกมา คนแรกมานี่แบบว่านิสัยดีมาก คือเป็นฝรั่งที่ไม่เคยมาประเทศไทยมาก่อน แล้วก็เป็นฝรั่งที่ไม่เคยคบคนไทยมาก่อน และเป็นฝรั่งที่เข้าแอปหาคู่ครั้งแรก แล้วเจอเรา แล้วออกจากแอปเลย อันนี้คือฝรั่งเล่าให้ฟัง น้องเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ เขาดีมากๆ เขาเป็นคนซื่อเป็นอะไร คือจริง พอมาเดทด้วยกันแล้วเนี่ย เขาให้เกียรติเรามากๆ คืออยากแต่งงานกับเราจริง ๆ เลย อยากแต่งงานกับเราจริง ๆ เลย คือ เอ่อ โชว์ทุกอย่าง ใบเงินเดือนฉัน เอ่อ ชีวิตฉันใช้ชีวิตแบบไหน คืออยากจะโชว์ทุกอย่างในชีวิตของตัวเองให้กับเรารู้ ให้กับน้องเขาเนี่ยรับรู้ว่าเนี่ยนะ คือฉันจริงใจจริงๆเนี่ย คือตั้งใจมาหา มาหาเลยเนี่ย ตั้งใจที่ว่าฉันมาทำความรู้จักเธอครั้งเนี้ย เอ่อ ทุกอย่างโอเค ฉันก็อยากแต่งงานกับเธอเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ กับการที่เดทครั้งแรกแล้ว พอเดทครั้งแรกปุ๊บ ก็จะทำเรื่องแต่งงานเลยอะไร มันก็จริง ๆ แล้วก็เป็นไปไม่ได้ น้องเขาก็ยังลังเลอยู่ <coughs> เพราะว่าเขาก็ติดต่อกับฝรั่งอีกคนที่ ที่ตัดสินใจว่าจะเดทกับอีกคน คนแรกผ่านไป คน อ่า อย่าเพิ่ง พูดผิด คนแรกให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี โชว์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี เราอยู่อย่างงี้ เงินเดือนเราเท่านี้ เราทำงานอย่างงี้ เรามีค่าใช้จ่ายอันนั้นอันนี้ คือแจงให้เรารู้หมดเลย แล้วฉันก็จะมีเงินเหลือเท่านี้ เออ ถ้าเธอแต่งงานไปกับฉัน เออ ถ้าเธออยากทำงานก็ทำได้ ถ้าเธออยากจะไม่อยากทำงานก็ได้ คือ คือแสดงความจริงใจออกมาอย่างมาก คือเท่าที่จะโชว์เราได้ว่าฉัน ฉันโชว์ความเป็นฉันให้เธอดูมากที่สุด แล้วก็เขา เอ่อ ผู้หญิงเนี่ย น้องเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าพี่หนูก็ภาษาก็งู ๆ ปลาๆ เขาก็บอกว่าเธอภาษาฉันไม่เก่งนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าถ้าเธอ ฉันไปอยู่กับเธอตอนเนี้ย เราอะทำความรู้จักกัน เรามาเดตกัน ในขณะที่เธอมาเที่ยวเนี่ย ก็ยังโอเคอยู่ แต่ต่อไปอนาคตถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ย ภาษาฉันก็งู ๆ ปลา ๆ อย่างเงี้ย มันจะมีปัญหากับเธอไหม อะไรไหม คือน้องเขาก็กลัว เพราะว่าได้ยินมาหลาย ๆ เรื่อง บางคนก็โอเค บางคนก็ไม่โอเค บางคนก็ใหม่ ๆ ก็จะโอเคหมด แต่พอไปอยู่จริง ๆ ก็จะไม่โอเคก็มี แต่เขาบอกว่า <clears throat> ไม่เป็นไร เพราะฉันทำใจมาแล้ว เพราะฉันอยากจะรู้จักกับผู้หญิงไทยต่างชาติ ฉันต้องรู้ว่าคนต่างชาติจะมาพูดภาษาฉันดีเท่าตัวฉันเนี่ย เอ่อ ง่าย ๆ มันก็ไม่ใช่ คือ คือเขาเข้าอกเข้าใจอะ คนแรกนะเข้าอกเข้าใจ แต่ ความหล่อไม่พอ ความหล่อไม่พอค่ะทุกคน ตอนนี้คนแรกผ่านไป คนแรกกลับไปก็ โอ๊ย ส่งของขวัญ ส่งนู่นส่งนี่มาให้เลยนะทุกคน คือคลั่งรักเราประมาณนั้น อืม คลั่งรักเรา ส่งนู่นส่งนี่มาให้ ก็ เอ่อ เวลาโทรมาเราไม่รับก็พยายามจะถ่ายรูปส่งมาว่า เออ นี่ฉันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ อะไรแบบเนี้ย คือโชว์ความที่ว่า เหมือนอยากโชว์ อยากจะ เอ่อ เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตตัวเองประมาณนั้น ส่วนคนที่ สอง ตอนนี้คนที่ สอง มา ไปเดตกับคนที่ สอง คนนี้หล่อมาก อื้อฮือ หล่อมาก แต่น้องเขาบอกหล่อมากแล้วก็นิสัยดี แต่ไม่เปิดเผยเรื่องตัวเองทั้งหมด ไม่คุยว่าตัวเองมีเงินเดือนเท่าไร ทำงานอะไร พอเราถามก็เขาบอกว่า เอ่อ ฉันมาทำความรู้จักกับเธอนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่บอก อันนี้เราก็ น้องเขาบอก พี่หนูก็เข้าใจว่าเขามาเดตกับหนู เขาก็ต้องการรู้จักหนูเช่นกัน ฉะนั้น เอ่อ เขา เขาไม่ ไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวของเขา หนูก็ไม่เซ้าซี้ แต่ก็ <clears throat> ทุกอย่างก็ไปกันได้ดีในช่วงที่เขามา holiday มาทำความรู้จักกัน ฝรั่งก็โอเคกับเราดีทุกอย่าง ทุกอย่าง แต่ว่าเรื่องส่วนตัวเขาไม่เปิดเผย แล้วก็เหมือน เอ่อ ออกแนว ส เป็นคนที่แบบว่าหยิ่งนิด ๆ อืม จะไม่ชอบ เอ่อ พบปะผู้คน หรือว่า เอ่อ ไม่ ไม่พูดถึงว่า เออ อยากไปเที่ยวบ้านเธอนะ หรัก อยากรู้จักครอบครัวเธอ หรือว่า เอ่อ ต่อไป เอ่อ เดตครั้งหน้าเราจะไปไหนกันดี หรืออะไร เหมือนคนแรก คนแรกนี่พยายามวางแผนทุกอย่างเลย เธอให้ฉันไปรู้จักครอบครัวเธอเลยไหม อะไรอย่างเงี้ย คือพยายาม แต่ในคนที่ สอง เนี่ยไม่มีความ ไม่มีความพยายามเลย และไม่พูดถึงครอบครัวเราเลย ไม่ ไม่สนใจว่าเราใช้ชีวิตอยู่แบบไหน อะไรยังไง อยากเรียนรู้เราแบบนั้น ไม่มี แต่เรารักเขา อืม แต่เรารักเขา น้องเขาบอกว่า พอเวลาฝรั่งคนที่ สอง กลับไป ฝรั่งทั้ง สอง คนก็ติดต่อกลับมาเช่นกัน ก็คือก็คุยกันไปคุยกันมา แต่หนูเนี่ย เคมีถูกกับคนที่ สอง มากที่สุด หนูชอบเขา หนูชอบเขา หนูรักเขา คนแรกอะขอแต่งงาน หนูปฏิเสธ หนูบอกว่าขอเวลาเรียนรู้ก่อน เอ่อ ฉันยังไม่อยากรีบแต่งงานตอนนี้ คือเราขอเรียนรู้กันไปก่อน เพราะฉันไม่อยากที่ว่ารีบแต่งงานแล้วก็เลิกกัน รีบแต่งงานรีบไปรีบมาแล้วพอไปอยู่ด้วยกันจริง ๆ แล้วอยู่ไม่ได้แล้วก็เลิกกัน ฉันเลย ฉันยังไม่อยากแต่งงานตอนนี้ ก็ประมาณนี้ ขอให้เราทำความรู้จักกันไปแบบนี้ ส เอ่อ สักพักหนึ่งก่อน เอ่อ คนแรกนี่เข้าอกเข้าใจดี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เธอพ พยายาม เอ่อ ทำ เราจะพยายามทำความรู้จักกัน พยายามเข้าใจกัน แต่คนที่ สอง เนี่ย เขาก็ เอ่อ เขียนมาหาเราอะไรเรา ปกติ แต่เรื่องส่วนตัวเขา เขาก็จะไม่พูด แต่เรากลับชอบเขา เรากลับรักเขา รักเขามาก เออ รักเขามาก จน สอง คนเนี่ย ฝรั่งคนแรกก็มาเดตรอบที่ สอง เขาก็ดีเหมือนเดิมเลย คือไม่มีข้อตกบกพร่อง อยากพบญาติ อยากไปดูลูกเรา อยากจะช่วยเหลือลูกเรา อยากจะไปดูว่าเราใช้ชีวิตอยู่อย่างไร กินอย่างไร พยายามเรียนรู้ชีวิต วิถีชีวิตคนไทย เพราะเขาก็พยายามศึกษามาเหมือนกัน มารอบที่ สอง นี่ perfect มาก เรื่องกับเข้ากับคนไทย มีน้ำใจกับ เอ่อ ครอบครัวเราอะไร perfect มาก แต่คนที่ สอง มา เขาก็ไม่ยุ่งไม่อะไรกับครอบครัวเราเหมือนเดิม เขาซื้อของมาฝากลูกเรานิดหน่อย แล้วเขาก็ คือไม่ได้ว่า โอ๊ย ลูกเธอเป็นยังไง ลูกเธอเรียนถึงชั้นไหน คือไม่ได้สนใจเรื่องส่วนตัวของเราเลย และเรื่องส่วนตัวของเขา เขาก็ไม่พูดให้เราฟัง แต่เรารักเขา แต่ด้วยความรักเขาเนี่ย ไอ้ เราคิดว่า เอ่อ คือ จ ลืมบอกไปนิดหนึ่ง ฝรั่งคนแรกเนี่ยอายุมากกว่าเราหน่อยหนึ่ง ก็ยุ อายุมากกว่าเรา สิบ ปี ส่วนฝรั่งคนที่ สอง เนี่ย ก็รุ่นราวคราวเดียวกัน ไล่เลี่ยกันห่างกันไม่กี่ปี ก็ สอง ปี สาม ปีประมาณนี้ ดันไปถูกใจและรักคนที่ สอง ก็เลยตัดสินใจบอกกับฝรั่งคนแรก ฝรั่งคนแรกเสียอกเสียใจมากนะที่ ที่ว่าน้องเขาปฏิเสธความรักเขา เขาก็บอกว่าเขาอะเดตกับน้องเขาเนี่ยคนเดียว ที่เจอในแอปหาคู่ แล้วเขาก็ออกจากแอปหาคู่มาเลย แล้วก็เดตกับน้องเขาคนเดียว ตอนเนี้ยเมื่อน้องตัดสินใจว่าจะไม่คบกับเขาต่อ เขาก็เสียใจ แต่ฉันก็ยังเป็นห่วงเธอ ยังรักเธอเหมือนเดิม เขาบอกแบบนี้นะคนแรกอะ ส่วนคนที่ สอง เนี่ย คือเขาไม่ได้รู้ว่าน้องน่ะไปตัดสินใจเลิกกับอีกคนเพื่อมา เพื่ออยู่ เพื่อว่า เพื่อเขาคนเดียว เพราะว่ารักเขามาก อะไรอย่างเงี้ย อยากจะทำความรู้จักให้มากมาย แล้วก็ เอ่อ ต่อไปอนาคตคือถ้า ถ้าฝรั่งคนที่ สอง เนี่ยขอแต่งงานก็จะเอาคนนี้แหละ อืม ก็จะเอาคนนี้แหละ น้องเขาบอก หนูก็จะเอาคนนี้แหละ แต่คนแรกหนูปัดออกไปแล้ว เพราะว่ากลัวว่าคนที่ สอง รู้แล้วจะไม่รักหนูและจะไม่เอาหนู ผ่านไป หลังจากเลิกคนที่ คนแรกไป ผ่านไปแล้ว สอง ปี คนที่ สอง ก็ไม่ขอแต่งงาน ก็ไม่ขอ แต่ก็มาหานะ ก็มาหา น้องเขาก็เลยถาม "เออ เธอ เออ เราก็คบกันมานานแล้ว ฉันอยากจะไปเที่ยวบ้านเธอ อยากเรียนรู้ชีวิตของเธอ ฉันอยากใช้ชีวิตคู่กับเธอ เธอคิดว่าอย่างไร?" ก็ ก็คือ ก็คือว่าเปิดเผยเลยน่ะว่าต้อง ว่าต้องการแบบนี้ เธอคิดอย่างไร ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่า "โอ๊ย ไม่เอาแล้ว เออ ฉันไม่เอา ฉันไม่ได้อยากมี ฉันอยาก เอ่อ เป็นคู่ พาร์ตเนอร์ เฉย ๆ" น้องเขาก็บอก "พี่ หนูก็รักเขา หนูก็จะถอย อืม เพราะว่ามันก็นานแล้ว" สรุปแล้วฝรั่งเขาก็บอกว่า เขา เขาแต่งงานได้นะ แต่สิ่งที่จะต้องแต่งงาน เมื่อแต่งงานแล้ว เธอต้องรับสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะ อย่างแรก <clears throat> เธอต้องทำงาน เพราะว่าถ้าไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศ คำว่าครอบครัวเราต้องช่วยกันสร้างครอบครัว แล้วน้องเขาน้องก็ก็คุยกันแผนการว่าถ้าเกิดแต่งงานอย่างเงี้ยฝรั่งเขาก็อยากแต่งงานนะถ้าแต่งเขาก็โอเคนะแต่ข้อแม้ของเขาที่เขาเล่าให้ฟังอะ ถ้าแต่งงานเอ่อเขาอยากให้น้องอะทำงานช่วยกันสร้างครอบครัว เออน้องเขาก็บอกว่าเขามีลูกอยู่ที่ประเทศไทยหนึ่งคน ก็คือเขาก็มีภาระที่จะต้องส่งเสียลูกเนี่ย ให้ลูกเรียนแล้วก็เหมือนกับแบบให้กินให้ใช้ให้อยู่ให้ลูกอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย ตอนนี้เขาต้องการช่วงที่ว่าเขาแต่งงานไปอยู่ใหม่ๆที่ยังไม่มีงานทำเนี่ย เธอก็ช่วยส่งเสียให้ พ่อแม่ฉันและลูกฉันได้ไหม <coughs> เขาเขาได้เขาบอกว่าได้ได้แต่ต้องคนละครึ่งกับพ่อของลูกเธอนะเพราะฉันไม่ใช่พ่อของลูกเธอ มันเป็นอะไรที่ ฟังแล้วน้องเขาก็บอกพี่หนูก็อึ้งมากกับสิ่งที่เขาบอกกับหนู อันนี้ย้อนมา คนแรกที่หนูบอกเลิกเขาไปเพราะจริงใจกับคนที่สอง คนแรกเนี่ย พี่รู้ไหมเขาเนี่ยเอ่อค่าเทอมลูกเธอเหรอเท่าไรเอ่อตอนนี้เปิดเทอมเหรอลูกเรียนชั้นไหนแล้วค่าเสื้อผ้ามีไหมอะไรไหม ส่งเงินให้มาซื้อ เข้าอกเข้าใจเรื่องครอบครัวเรามากกว่าโดยไม่พูดถึงผัวเก่าเลยไม่พูดถึงพ่อของลูกเลยว่าอุ๊ยทำไมเขาไม่ช่วยจ่ายค่าเทอมทำไมเขาไม่ช่วยซื้อเสื้อผ้าไม่พูดเลยแต่คนเนี้ยคนที่หนูเลือกว่าจะแต่งงานกับเขาเนี่ยเขามีปัญหายิบย่อยและคิดเล็กคิดน้อยมากเลยพี่แล้วเขาถามว่าพ่อแม่หนูมีลูกกี่คน เขาบอกว่า ให้ให้ทุกคนน่ะมาตกลงกันแล้วหารกันและเขาก็จะจ่ายให้ส่วนหนึ่งในส่วนที่เป็นของหนูที่ว่าหนูจะต้องจ่ายให้พ่อแม่ ซึ่งคนแรกอะพี่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยว่าโอ๊ยเธอถ้าเกิดว่าเอ่อเธอไปแต่งงานกับฉันนะเอ่อส่งเสียพ่อแม่เธอเนี่ย เธอต้องเอาพี่น้องทุกคนมาหารเขาไม่พูดเลยเขาถามหนูว่าถ้าแต่งงานกับเขาเอ่อหนูต้องการให้ส่งให้พ่อแม่และก็ลูกหนูอะเท่าไร เพื่อจะไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาส่วนไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ได้เพราะเงินเขาพอ เขาบอกแบบนี้แต่หนูดันไม่เลือกเขาอะพี่ตอนเนี้ยหนูเสียใจมากเพราะว่าหนูก็รับข้อเสนอของคนที่สองไม่ได้ถ้าถามว่าหนูรักคนแรกหรือคนที่สองหนูรักคนที่สองมากคนแรกอะหนูไม่ได้รักเขา เท่าไรแต่ในความดีของเขาเนี่ยหนูก็สามารถที่ติดต่อเขาได้ในขณะที่หนูบอกเลิกเขาไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังเอ่อติดต่อหนูมานะช่วงเทศกาลอะไรเขาก็ยังส่งของมาให้เหมือนเดิมเขาก็บอกว่าให้หนูไปใช้ชีวิตอย่างที่หนูต้องการแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดถ้าเกิดว่า เขายังไม่มีใคร และหนู เหนื่อยกับการที่ว่าไปทำความรู้จักกับคนอื่นหรือว่า ไม่ถูกใจกับคนอื่นน่ะก็สามารถกลับมาหาเขาได้แต่หนูไม่กล้ากลับไปพี่เพราะยังไงให้เขาดีกับหนูยังไงหนูก็ไม่รักเขา โอ๊ยหนูถ้าเอางี้นะ คือฟังทุกคนฟังมาตั้งนานเนี่ยไอ้คนที่หนึ่งคนที่สองน่ะพี่จะบอกให้น้องเขาเนี่ยน้องคนนี้เขาเลือกความรักอืม หนูอยู่อยู่ประเทศไทยหนูมีผัวมาจนมีลูกมาเนี่ย พี่คิดว่า เอ่อความรักหนูก็คงมีมาแล้วนั่นแหละกับผู้ชายไทยอะ ความรักมันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตนะลูก การมีครอบครัวไม่ใช่ว่ารักอย่างเดียวแล้วต้อง ต้องอยู่ให้ได้ มันไม่ใช่ มันต้องปัจจัยหลาย ๆ อย่าง อย่างคนแรกเนี่ย หนูบอกหนูไม่รักเขา เพราะเขาอายุห่างจากหนูมาก แล้วก็เขาไม่หล่อเท่าคนแรก เออ เข้าคนที่ สอง แค่เนี้ย หนูตัดสินใจจากตรงเนี้ย อันนี้ถ้าเป็นพี่ เอา เอาความรู้สึกพี่เลยนะ พี่อะจะเลือกที่จะทำความรู้จักกับคนแรก และเลือกที่จะ เอ่อ รักคนแรก พี่จะไม่เลือกรักคนที่ความหล่อ ดู แล้วดูสิคนหล่อเขาคิดอะไรกับเรายังไง คนหล่อเขาเห็นแก่ตัวนะ แล้วหนูคิดว่าถ้าหนูไปอยู่กับเขาเนี่ย เขาไม่จับหนูหารค่าใช้จ่ายเหรอเนี่ย แล้วหนูจะรับได้ไหมถ้าเธอไปอยู่อย่างงั้นน่ะ เพราะความรักอย่างเดียวมันอยู่ไม่ได้ แต่ไปอยู่จริง ๆ แล้วอะ ชีวิตเมียฝรั่งหลาย ๆ คนน่ะ ความรักอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ มันต้องมีความมีน้ำใจของฝรั่งคนนั้นด้วย ถ้าเกิดเขาไม่มีน้ำใจเขาเห็นแก่ตัว ให้รักแค่ไหนมันก็ต้องเลิกกัน ถ้าเป็นพี่ พี่จะเลือกคนแรก แต่น้องเขาบอกว่าทุกวันนี้คนแรกยังติดต่อมาอยู่นะ ยังติดต่อเทศกาลก็ยังส่งของมาอยู่ แต่เราก็รักคนที่ สอง มาก ก็ยังแบบว่ายื้อกันอยู่ แต่ก็ถามว่าจะไปแต่งงานกันไหม เขาก็ยื่นข้อเสนอมาแบบนี้ ก็ไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร ก็ตามที่หนูถนัดเลยนะ ถ้าพี่บอกว่าเลือกคนแรกสิ หนูก็เลือก หนูก็ไม่เลือกอีก ที่นี่หนูมาถามพี่เนี่ย หนูต้องการอะไรคะ หนูต้องการอะไร ต้องการให้พี่แบบว่า <tsk> โอ๊ย เอ่อ เมียฝรั่งเขาก็เป็นอย่างงี้แหละ เออ ฝรั่งเขาเป็นอย่างงี้แหละ เขาเนี่ย อยากจะให้พี่พูดแบบไหนล่ะ พูดว่าฝรั่งคนนี้ดีมาก คนที่ สอง นี่ดีมาก หรือยังไง อยากให้พี่พูดแบบไหน พูดเข้าข้างฝรั่ง หรือ หรือพูดเป็นกลาง ถ้าพี่พูดเป็นกลางพี่ก็พูดแบบนี้ แต่พูดเข้าข้างฝรั่ง พี่ก็ต้องเข้าข้างคนแรกนะ เข้าข้างคนที่ สอง ก็เข้าข้างไม่ได้ เพราะพี่รู้เลยว่าเริ่มต้นก็จะต้องไปหารกับเขาแล้วแน่นอน เพราะว่าเขาเริ่มมีความเห็นแก่ตัวแล้ว ต่อไปอนาคตถ้าหนูไปอยู่กับเขา เอ่อ เขาจะรวบเงินเราหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย เพราะว่าไอ้ความรักเขาเราจะยอมเขาทุกอย่างเนี่ย ก็น้อง ๆ คนไหนมาฟังก็ช่วยน้องเขาตัดสินใจหน่อย ไม่ด่าไม่ว่ากัน เพราะว่าเป็นความคิดของเขา เราต้องเคารพ เอ่อ ความคิดของแต่ละคน แต่เขาอยากจะมาพูดให้ฟังว่า <tsk> ทำไมเขาถึงไม่รักคนแรก เขาก็บอกพี่ทำไมหนูไม่รักคนแรก หนูก็อยากรักคนแรก แต่หนูไม่รักเขาจริง ๆ หนูไม่รู้จะทำยังไง ก็เลือกเอาแล้วกัน ก็อยู่กับความรักก็อยู่ไปแบบนั้นนะ ก็ให้เขามาหาทีแล้วก็เป็นแบบนั้น แต่ถ้าเลือกว่าอยากจะมีครอบครัวมีชีวิตที่ดี ครอบครัวก็คือฝรั่งก็รักลูกเราด้วย รักพ่อแม่เราด้วย คือรักเราด้วย จะเลือกคนที่รักเรา หรือเราจะเลือกคนที่เรารักเขา ก็เลือกเลย ก็ตามนั้น แต่สำพี่ สำหรับพี่ พี่จะเลือกคนที่เขารักเรา คิดดูสิเลิกไปเราบอกเรามีผู้ชายใหม่แล้ว ยังส่งของมาให้อยู่เลย ยังส่งของมาให้ลูกเราอยู่เลย เขามีน้ำใจมากนะ เขารักเราจริงนะ ถ้าไม่จริงอะฝรั่งอะบอกเลิกนี่เขาเลิกเลย เขาไม่ส่งให้แล้วนะ อันนี้เขายังส่งนู่นส่งนี่มาให้อยู่เลย เออ ตัดสินใจเอานะคะลูกว่า สอง อย่างนี้เป็นยังไง คือน้องเขาอายุยังน้อยทุกคน น้องเขาอายุยังน้อยยังไม่ถึง สามสิบ เขายังมีสิทธิ์ที่จะเลือก บางทีอะเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือเปล่า เขาถึงไม่เลือกคนแรก ถ้าเป็นพี่นะพี่ก็จะเลือกแล้ว ไหน ๆ ก็จะหาผัวฝรั่งแล้วเนาะ จะได้มาอยู่ต่างประเทศ ทำงานทำการสร้างฐานะสร้างครอบครัว ก็มาฟังกันดี ๆ อย่าทะเลาะอย่าว่ากันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ